ยางไม่มี
สวัสดีค่ะเช้านี้กับ K แทรกเตอร์ อีกแล้วนะคะ นี่ วันนี้จะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาดูรถ L4018 ค่ะ คันนี้การใช้งานคือแบบแค่ 500 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ นี่ดูสภาพยางทั้ง 4 เส้นคือใหม่กริบๆมากเลย สภาพยางนี่คือ 80% เลยนะคะ นี่ยังสวยอยู่เลยค่ะ คันนี้เป็นรถปี 61 ค่ะ ดูกระทะล้อนะคะ แล้วก็สติกเกอร์จากศูนย์นะคะ ยังไม่หลุดยังไม่ร่อนออกจากตัวรถเลยค่ะ สวยไหมคะ สนใจคอยเข้ามาดูสินค้าจริงที่ร้านได้นะคะ ร้านอยู่ที่ทางเลี่ยงเมืองไปอุดรค่ะ ตำบลบ้านเป็ดนะคะ เห็นไหมคะ สียังสดอยู่เลย คือสีสวยมากเลยนะคะคันนี้ สีสวย เครื่องสวย ตัวรถยังสวย กรุบกริบกรุบกริบ นี่ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะคะ ฟังเสียงเครื่องแล้วก็ดูเครื่องยนต์ภายในกันค่ะ มาเลย ไม่มีรอยรั่วของน้ำมัน ไม่มีรอยรั่วตัวไหนเลยนะคะ มาดูได้เลยค่ะ เดี๋ยวดูระบบข้างหลังนะคะ อันนี้คือที่แกนยกอุปกรณ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย รถคันนี้ใช้งานแค่ 500 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะลูกค้า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูควันรถนะคะ คือสภาพรถที่มันควันไม่ นี่ ดูควันรถดูเครื่องนะคะ นี่ มาเลย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันค่ะ เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์ภายในกันเนาะ ดูซิดู เข้ามาสอบถามเส้นทางได้นะคะ K แทรกเตอร์ ของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่ทางเลี่ยงเมืองไปอุดรนะคะ จังหวัดขอนแก่นค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ Facebook ด้วยนะคะ K แทรกเตอร์ ค่ะ แล้วก็มีช่อง YouTube ด้วยนะคะ K แทรกเตอร์ขอนแก่นนะคะ รถไถมือสองค่ะ ยังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ อยากได้รุ่นไหนตามหารุ่นไหนอยู่ ทักมาสอบถามกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ